ค่ะมาต่อกันเลยกับช่วงเกษตรนะคะ
อืม
นี่เตยก็มีนวัตกรรมค่ะ มานำเสนอชาวนานะคะ ก็คือเป็นนวัตกรรมเครื่องโรยข้าวค่ะซึ่งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะคะ
อืม
อาจารย์ที่นี่เนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาเพราะนอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดแรงแล้วเนี่ยก็ยังได้ผลผลิตเยอะด้วยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
การโรยข้าวเป็นแนวสวยงามเป็นผลงานชั้นยอดจากเครื่องโรยข้าว นวัตกรรมจากภาควิชาเกษตรกลวิธาน คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่คิดค้นขึ้นมาแทนการดำนาทำให้ชาวนาทำงานได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และได้ปริมาณมากขึ้น รองศาสตราจารย์ ดร.Borpit Tangwongkit อาจารย์ภาควิชาเกษตรกลวิธาน คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ใช้เวลากว่า 2 ปีในการคิดค้นเครื่องโรยข้าว จนสามารถนำมาปลูกข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันเริ่มมีออกมาวางขายกันบ้างแล้ว คุณสมบัติของเครื่องโรยข้าวนอกจากจะใช้ง่ายได้งานเยอะแล้ว ยังใช้ได้กับดินทั้งแห้งและดินเปียก จึงคุ้มค่าการทำงาน ขณะเดียวกันระยะห่างของแถวอยู่ที่ 30 เซนติเมตร ทำให้กำจัดวัชพืชได้ง่าย ลดแรงงานและประหยัดค่าใช้จ่าย
ใช้งานง่ายๆครับก็คือเราสามารถเอาไปใช้ในการโรยข้าวนะครับให้เป็นแถวแทนที่เราจะต้องดำเราก็ไม่ต้องดำนะครับสามารถโรยทั้งบนดินที่แห้งก็ได้ดินที่เปียกก็ได้นะครับเพียงแต่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยใส่ลงไปนะครับอันนี้สามารถโรยได้ทีละ4แถวนะครับ
ทีละสี่แถว
แถวเลยครับก็แต่ละแถวก็จะห่างกันประมาณ30เซนติเมตรจากนั้นก็คือเราพอเราติดเครื่องยนต์เสร็จล้อเขาก็จะวิ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็สายพานก็จะลำเลียงเอาข้าวโรยลงเป็นแถวสม่ำเสมอนะครับพอเราปลูกข้าวเป็นแถวสม่ำเสมอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนาแห้งหรือเราเรียกว่าเป็นนาหวานนาสำรวยเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นนาดาวนาในที่ลุ่มที่เป็นตีเลนเครื่องตรงนี้ก็สามารถลอยอยู่ในน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ ค่ะ อื ม
มันก็จะเหมือนกับแทนที่เราต้องไปดำเราไม่ต้องดำมันก็จะขึ้นมาเป็นแถว
ความแตกต่างของเครื่องโรยข้าวนี้กับเครื่องอื่นๆ คือสามารถปลูกข้าวได้ทั้งดินแห้งและดินเปียก และต้นข้าวที่ได้จะเรียงเป็นแถว ง่ายต่อการดูแลรักษาเก็บเกี่ยว เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เครื่องนี้สามารถลอยน้ำได้ ง่ายต่อการกำจัดวัชพืช เพราะต้นข้าวที่งอกออกมาจะเรียงกันสม่ำเสมอ ประหยัดเมล็ดพันธุ์ ที่สำคัญ ราคาถูกกว่าท้องตลาดเกือบเท่าตัว
จริงๆแล้วต้องเรียนว่าในเมืองไทยเนี่ยเราไม่ค่อยมีนิยมกันเอาเครื่องโรยข้าวมาโรยนะครับเราทำกัน2อย่างคือหว่านก็หว่านกันไปเลยนะครับก็คือพอหว่านเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่มีช่องว่างพื้นที่มันก็ไม่ค่อยเท่ากันจะไปทำวัชพืชก็ทำยากนะครับเหมือนกันก็คือบางทีก็ไปดำก็คือใช้เครื่องปักดำอะไรต่างค่าใช้จ่ายก็สูง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช้เงินเยอะแล้วก็เสียเวลาชาวเครื่องดำก็ราคาตัวหนึ่งหลายแสนก็เกษตรกรไม่สามารถซื้อได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยออกแบบมาเป็นเอางั้นละไม่ต้องทำยุ่งยากมากโรยมันเป็นเลยเป็นแถวๆนะครับจากนั้นก็พอมันขึ้นมาก็จะขึ้นมาเป็นแถวๆพอต้นขึ้นมาเนื่องจากว่าเขามีระยะห่างที่เสมอกัน
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วเราสามารถเดินเข้าไปได้ถ้าเราหว่านเนี่ยเราไม่รู้จะลงมายังไงเหยียบยังไงก็ตรงลงข้าวหมดแต่นี้เราก็เป็นแถวๆเราก็เดินในแถวก็ใช้เครื่องกำจัดวัชพืชกำจัดได้นะครับ
อาใช่ค่ะ
สำหรับผู้สนใจเครื่องโรยข้าวหรือเทคโนโลยีด้านการเกษตรอื่นๆ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ภาควิชาเกษตรกลวิธาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ
เจยชอบไอเดียนี้จังเลยแตงเพราะว่ามันแบบเจ๋งอ่ะคือลดวัชพืชได้แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะแล้วก็ประหยัดได้ทุกอย่างเลยด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะน่าสนใจจริงๆนะคะ